และความตั้งมั่นในการพัฒนาพื้นแผ่นดินโซ่พิสัยแห่งนี้ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองที่ขยายวงกว้างออกไปสู่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และนานาอารยประเทศ อันหมายรวมถึงความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลของโลกใบใหญ่ใบนี้ ซึ่งต่างล้วนแล้วแต่เป็นความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่าน ที่จะก่อให้เกิดพลังแห่งความสำเร็จ และภาพแห่งความสวยงามบนโลกใบนี้ของเราตลอดไป
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มา กับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน ไว้ดูแลให้โลกยังคงมีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหนึ่งล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเราเด็กของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
ให้โลกเราสว พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่ จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เรา อย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่ จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่ จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่สวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ค่ะและในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านนครสิริปริญญานันท์นะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบนะคะซองกำลังใจให้กับชุดการแสดงตำนานไทโซ่ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับโอ้โหชุดการแสดงวันนี้นะครับขอบคุณจากโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัยนะครับโดยท่านผู้อำนวยการอนันต์นุสนครับขอบพระคุณการแสดงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโซ่พิสัยครับโดยท่านนายกสิริตีรัตน์ท่านพรชัยตีรัตน์ครับ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลโซ่พิสัยด้วยครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านนคร สิริปริญญานันท์ครับ ได้ถ่ายภาพพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหประทับใจในแบบฉบับการสื่อนะครับถึงตำนานไทโซ่นะครับตำนานคนไทโซ่ซึ่งครบรอบ